สวัสดีครับ ผมโค้ชนิวนะครับ วันนี้มาพบกับทุกท่านในหัวข้อการสร้างรายได้แบบง่ายๆ จากบริษัท TJ89 Product นะครับ วันนี้บริษัท TJ89 Product มีโปรเจกต์แผนรายได้แบบง่ายๆนะครับ ที่ทุกท่านสามารถลงมือทำได้ทันทีนะครับ โดยการที่เราเนี่ยซื้อพลูคาวแค่ขวดเดียวนะครับ ราคา 1,000 บาทนะครับ ในราคาสมาชิก ถ้าซื้อ 3 ขวดก็จะได้ราคา 900 บาทต่อขวดนะครับ เป็นการดูแลสุขภาพนะครับ แล้วยังได้ธุรกิจนะครับ หลายๆท่านดื่มแล้วสุขภาพดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้แก่ผู้เฒ่าหรือผู้สูงอายุพ่อแม่นะครับ ซื้อเป็นของฝากหรือดูแลร่างกายนะครับ ผมบอกได้เลยครับว่าท่านจะพบแต่ความสุขนะครับในการดื่มพลูคาวนะครับ อย่างหลวงพ่อท่านนี้ก็ท่านนะท้องโตนะครับ เป็นโรคตับนะครับ แล้วหลายโรคมากนะครับ ท่านประทับใจมากนะครับ เราสามารถซื้อไปรับประทานได้เพียงขวดเดียวนะครับนะเราก็เริ่มต้นแนะนำเพื่อนเพื่อนได้เลยนะครับ เป็นโปรเจกต์สร้างรายได้แบบง่ายๆนะครับ เป็นแผน auto ship นะครับ ลึก 12 ชั้นนะครับ แผนนี้เป็นแผนรายได้ข้อที่ 3 นะครับ ยังมีข้อ 1 ข้อ 2 นะครับ แต่วันนี้ผมมาแนะนำแผนรายได้ 1 แตก 2 ออกไปเรื่อยๆ ลึก 12 ชั้นนะครับ ซื้อพลูคาวแค่คนละขวดนะครับ ท่านจะได้แผนยูนิถึงรหัสละ 50 บาท โอ้โห มันว้าวนะครับ มาดูนะครับรายได้ แผนลึก 12 ชั้นนะครับ ดูนะครับ แผนรายได้ข้อนี้นะครับ ซื้อพลูคาวแค่คนละ 1 ขวดนะครับ ครบ 12 ชั้น ลึก 12 ชั้น ท่านจะมีรายได้อยู่ที่ 400,000 กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับ แผนรายได้ข้อนี้เราซื้อพลูคาวไปดูแลสุขภาพนะครับ เรารู้อยู่แล้วพลูคาวคุณภาพโอ้โหสุดยอดมากนะครับ จากงานวิจัยจากงานของต่างประเทศนะครับ ที่วิจัยงานของพลูคาวนะครับ คุณภาพไม่ต้องพูดถึงกันเลยนะครับว่าพลูคาวสุดยอดอยู่แล้ว ส่วนแผนรายได้ข้อนี้ผมบอกได้เลยครับว่า ท่านดื่มพลูคาวแค่เดือนละ 1 ขวดนะครับ แล้วแนะนำเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เรา แล้วจะมีรายได้ 400,000 บาทต่อเดือน อย่าลืมนะครับ ลองทดลองดื่มแล้วแนะนำคนที่เรารักนะครับ เพื่อสุขภาพพลูคาวสกัด 100%จากบริษัท TJ89 Product วันนี้ผมแนะนำรายละเอียดง่ายๆ สั้นๆ เพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านลองไปดื่มพลูคาวแล้ว ค่อยมาตัดสินใจนะครับ บอกต่อญาติพี่น้องเรา อย่าลืมนะครับ ดูแลสุขภาพ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีมีความสุขและร่ำรวยทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ